เทศกาลแห่งสายน้ำอย่างเทศกาลลอยกระทงความเชื่อตามประเพณีก็คือการขอขมาสายน้ำแต่ว่ากระทงที่เราเลือกมาลอยนี่สิคะ ถ้าหากเลือกวัสดุที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆ จะเป็นการทำลายสายน้ำมากกว่าหรือเปล่า กระทงที่ทำจากขนมปังหรือว่ากรวยไอศครีมที่เราเข้าใจมาตลอดว่าเป็นมิตรต่อสายน้ำ เพราะย่อยสลายได้ง่ายที่จริงแล้วกระทงแบบนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย Spring News ได้สัมภาษณ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์มองว่าถ้าไม่มองในแง่ของประเพณี การลอยกระทงก็คือการลอยวัตถุต่างๆลงน้ำ ของที่ลอยลงไปสุดท้ายก็ต้องเก็บขึ้นมา แต่ถ้าไม่ก็ไม่ต่างอะไรกับการทิ้งขยะลงแม่น้ำ สำหรับกระทงขนมปังหรือว่ากรวยไอศครีมย่อยสลายได้ง่ายก็จริง ทำให้หลายคนมองแต่ประเด็นนี้เป็นหลัก แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อกระทงลงไปในน้ำแล้วปลาหรือว่าสัตว์น้ำกินจนหมดไปเลยก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่กินล่ะ หรือว่ากินไม่หมดประเด็นนี้เราต้องมองไปที่ว่าขนมปังเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตเมื่อลงไปยังแหล่งน้ำถ้าไม่กินโดยสัตว์น้ำหรือว่าปลา มันก็จะอยู่ในน้ำเฉยๆ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ จุลินทรีย์จะทำหน้าที่ย่อยแป้งพวกนี้เอาไปเป็นอาหารของพวกมันเอง แต่ว่ากระบวนการย่อยของจุลินทรีย์จะต้องใช้ออกซิเจนด้วย ก็เลยทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลงค่ะ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงข่าวเรือน้ำตาลล่ม แล้วเชื้อจุลินทรีย์ทำงานปลาก็ตาย เพราะว่ามันมีออกซิเจนในน้ำน้อยลงนั่นเอง อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยค่ะ แล้วก็มีการทดสอบไปเยอะแล้วด้วยนะคะ โดยเฉพาะบ่อน้ำแบบปิด ที่ตอนเช้าจะต้องมีสัตว์น้ำลอยขึ้นมาตายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็ก หรือตัวใหญ่ เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์มีปัญหา ทำให้ออกซิเจนในน้ำลดน้อยลงนั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งในแหล่งน้ำกว้างๆ มันก็เหมือนกับเราทิ้งขยะชีวภาพลงไปในแหล่งน้ำ ก็ทำให้เชื้อจุลินทรีย์มีมากขึ้นและออกซิเจนในน้ำลดลงนั่นเอง แต่ก็คงไม่ได้เห็นผลรวดเร็วทันทีค่ะ ดังนั้นในงานวิชาการก็เลยมองว่ากระทงขนมปังเป็นกระทงที่ไม่ควรใช้มากที่สุด เพราะว่าเก็บยากแล้วก็ส่งผลเสียต่อน้ำได้ง่ายที่สุด ดังนั้นจึงจะดีกว่าค่ะ ถ้าเราไม่เพิ่มขยะให้กับลำน้ำเลย ไม่ผิดที่ไม่รู้ แต่ผิดถ้ารู้แล้วไม่แก้ไขมากกว่าค่ะ แล้วกระทงแบบไหนดีที่สุด ในบรรดากระทงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระทงหยวกกล้วย กระทงโฟม กระทงขนมปัง กระทงกะลาเทียน สำหรับนักวิชาการแล้วน่าจะเป็นกระทงน้ำแข็งกับกระทงกะลาเทียน ที่สามารถนำกลับมาแปรรูป หรือใช้ใหม่ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ลอยยังไงให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าพูดแบบสุดโต่งก็ต้องบอกว่าไม่ลอยเลยจะดีกว่า เนื่องจากว่าการขอขมาแม่น้ำนั้นมีหลายรูปแบบ เราสามารถขอขมาด้วยใจอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะลอยกระทงออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าอยากจะคงไว้ซึ่งประเพณีอันดีงาม ลอยกระทงที่ย่อยสลายได้ดีที่สุด หนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งกระทง ก็จะดีที่สุดค่ะ แล้วก็เลือกวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ในเวลาอันรวดเร็ว หรือว่าเลือกสถานที่ลอยที่เรามั่นใจว่ามีการจัดเก็บกระทงอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ